ชีวิตผมมันไม่มีกลางวันและกลางคืน เพราะมีร่องแค้นร่องก้าแทนดวงตาผม เพราะบางวันก็ผมก้าวทำชั่วเองบางวันก็ ผมทำเตียงนอนเพื่อมีรายได้เลี้ยงครอบครัว อย่าให้ครอบครัวต้องอยู่ลำบาก
เราตาบอดทั้งสองคนแต่ว่าเรารักเราเข้าใจเราดูแลกันมาดูแลกันอย่างดีดูแลกันมาตลอด เราไม่รบไม่เที่ยงกัน อยู่กันด้วยความเข้าใจ ด้วยความเข้าใจและเห็นใจกันเพราะเราต่างคนต่างก็พิการเหมือนกันแต่การเราไม่ลำบากในครอบครัวเรานะ มีกินมีใจได้ครบทุกอย่าง
กล้วยปลูกไรไว้คือปั้นให้เพื่อนกินนะ แกก็ว่าหมู่ไปไกลมา แบ่งปันกัน ก็ว่าปลูกมีกล้วยเครือตับเรื่องกินได้ได้นานนะ
คนเรานี่ตาบอดแต่ว่าอย่าให้ใจบอด